แค่หยอกเย้าไม่ได้เหยียด ปลัดมท.แจงปมด่าหยาบคาย คนมท.เข้าใจกันจบไม่มีอะไร พร้อมขอโทษจะเลิกด่าลูกน้องเสียที ทำไมปลัดกระทรวงมหาดไทยด่าลูกน้องโง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยต่อที่ประชุมโดยไม่คำนึกถึงศักดิ์ศรีความเป็นคนเลยเหยียดหยามสถาบันมหาวิทยาลัยอีกต่างหากคลิปว่อนสุทธิพงษ์ จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยด่าข้าราชการด้วยถ้อยคำหยาบคายกลางที่ประชุมไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์พาดพิงสถานศึกษาที่เรียนจบพร้อมขอภูเก็ตถอนตัวเจ้าภาพ Expo 2028 รายงานข่าวเปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการเผยแพร่ภาพคลิปการประชุมผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลซึ่งมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานโดยเนื้อหาของคลิปตอนหนึ่งนายสุทธิพงษ์ได้ตำหนิการชี้แจงของข้าราชการที่ได้ชี้แจงเกี่ยวกับการส่งเสริมสินค้าเกษตรหลังจากมีคำสั่งซื้อจากกรมราชทัณฑ์โดยนายสุทธิพงษ์ได้ทำการสอบถามผู้ชี้แจงว่าอุปสงค์เท่ากับอุปทานภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่าอะไรทำให้ผู้ชี้แจงตอบว่า demand และ supply ทำให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวเราะออกมาก่อนจะถามข้าราชการดังกล่าวว่าเรียนจบจากที่ไหนและเรียนรุ่นอะไรก่อนที่ข้าราชการคนนั้นจะตอบกลับไปว่าเรียนปริญญาโทรัฐศาสตร์จุฬาสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ตำหนิด้วยถ้อยคำหยาบคายและกล่าวว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาเขาจะเรียนเศรษฐศาสตร์2ตัวถ้าอุปสงค์เท่ากับอุปทานเรียกว่าตลาดสมบูรณ์พร้อมระบุต่อว่าหากเอาความต้องการของกรมราชทัณฑ์มาบอกว่าเท่ากับความต้องการการขายของภาคเกษตรมันไม่ใช่ถ้าใช่จะพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมในเมื่อตลาดสมบูรณ์แล้วเพราะไม่มีความจำเป็นต้องช่วยอะไรแล้วจากนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ถามกลับไปยังข้าราชการคนเดิมว่าเรียนจบปริญญาตรีจากที่ไหนทำให้ตอบกลับมาว่าจากมหาวิทยาลัยสยามเมื่อได้ยินปุ๊บสุทธิพงษ์จึงบอกว่าว่าแล้วก่อนจะย้อนถามไปอีกว่าแล้วเรียนปริญญาโทรัฐศาสตร์จุฬาภาคผู้บริหารหรือภาคปกติข้าราชการจึงแจ้งว่าเป็นหลักสูตรหลังเลิกเรียนเมื่อได้ยินผู้ชี้แจงตอบแบบนั้นปลัดกระทรวงมหาดไทยจึงได้หัวเราะออกมาอีกครั้งและตำหนิว่าให้กลับไปคุยกับคณบดีให้ดีก่อนก่อนจะทิ้งท้ายว่ามหาวิทยาลัยสมัยนี้ชอบหางานเปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมดขณะเดียวกันยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโออีกคลิปซึ่งนายสุทธิพงษ์ตำหนิจังหวัดภูเก็ตถึงแผนการบริหารจัดการขยะของจังหวัดภูเก็ตโดยระบุว่าที่อธิบายมาผิดเพราะว่าแผนการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะไม่ใช่การจัดทำหรือรณรงค์ให้คนทำขยะเปียกลดโลกร้อนและบอกว่าเมื่อฟังคำถามไม่เข้าใจแล้วจะไปทำงานได้ถูกหรือไม่พร้อมกันนี้ยังแจ้งว่าให้ฝากบอกไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตด้วยว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยชื่อสุทธิพงษ์ จุลเจริญขอร้องให้ถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Specialist Expo 2028 ของจังหวัดภูเก็ตในปี 2571 โดยจะทำหนังสือแจ้งนานาชาติว่าภูเก็ตไม่ควรเป็นเจ้าภาพเพราะไม่ได้ดูแลสิ่งแวดล้อมและยังไม่ได้บริหารจัดการให้คนในจังหวัดภูเก็ตตื่นตระหนกตกใจกับภาวะโลกร้อนและมีวัฒนธรรมของการเป็นคนที่ช่วย Change for Good เกิดขึ้นต่อมาภายหลังจากการมีคลิปเผยแพร่ออกไป นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญได้ออกมาชี้แจงว่ากรณีในคลิปนั้นเป็นการประชุมติดตามความก้าวหน้าการขับเคลื่อนงานและนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงโดยประเด็นในเรื่องการบริหารจัดการขยะจังหวัดภูเก็ตได้เสนอแนะให้ผู้ว่าเร่งขับเคลื่อนสร้างการรับรู้และส่งเสริมให้ประชาชนทำขยะเปียกลดโลกร้อนครบทุกครัวเรือนซึ่งในการประชุมได้ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและศรีสะเกษซึ่งเป็นจังหวัดที่มีผลการดำเนินงานครบ 100% อธิบายแนวทางให้จังหวัดที่มีผลปฏิบัติการลำดับท้ายๆก็คือภูเก็ตสมุทรปราการและพัทลุงได้รับทราบก่อนนำไปปรับใช้ดำเนินการพื้นที่ส่วนกรณีแนะนำให้จังหวัดภูเก็ตถอนตัวออกจากงานดังกล่าวนั้นปลัดมหาดไทยชี้แจงว่าเป็นการกระตุ้นให้ผู้ว่าภูเก็ตและทีมงานเอาจริงเอาจังกับเรื่องสิ่งแวดล้อมกระตุ้นให้ภาคราชการจังหวัดภูเก็ตช่วยกันขับเคลื่อนบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางกลางทางจนถึงปลายทางวางระบบให้เกิดประโยชน์โดยไม่ใช่เป็นการไปขัดขวางการเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกนอกจากนี้นายสุทธิพงษ์ยังได้แจ้งกับเนชั่นทีวีว่าคลิปล่าสุดที่ปรากฏเป็นการประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดและผู้ว่าทั่วประเทศส่วนการใช้คำว่าโง่นั้นไม่ได้เหยียดเป็นการหยอกเย้ากันเฉยๆคนมหาดไทยรู้กันก็จบไม่มีอะไรแต่ต้องขอโทษด้วยแต่คลิปจริงมียาวกว่านี้และที่ออกมามีการตัดตอนปลัดกระทรวงมหาดไทยชี้แจงว่าเรียนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผลการประชุมติดตามงานจังหวัดกรมและรัฐวิสาหกิจของผมประจำเดือนธันวาคมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ผมและผู้บริหารส่วนกลางส่วนพี่ๆน้องๆอีก76จังหวัดอยู่ที่ห้องประชุมจังหวัดมีแต่เรื่องงานที่ผมในฐานะผู้นำหน่วยฝ่ายประจำให้ผู้บริหารส่วนกลางก็คืออธิบดีทุกกรมผู้บริหารรัฐวิสาหกิจทุกหน่วยชี้แจงผลการดำเนินงานและติดตามงานมีประเด็นที่ถูกนำไปแชร์กันมากก็คือเรื่องผมด่าผู้แทนขององค์การตลาดด้วยคำหยาบคายผมเองยอมรับว่าพูดจริงและเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษทุกท่านเพราะไม่พอใจที่นำเรื่องเก่าที่เคยนำเสนอมาหลายครั้งแล้วและไม่มีการนำเสนองานใหม่เรื่องที่ผมคาดหวังว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนจึงทำให้ไม่ทันยั้งคิดและเกิดถ้อยคำรุนแรงไม่เหมาะสมสำหรับถ้อยคำขอน้อมรับด้วยความเสียใจและขอกราบเรียนยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นสถาบันการศึกษาใดๆเลยในฐานะที่ผมเองเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนต่างจังหวัดอยากให้ทุกคนช่วยกันพัฒนางานไม่ใช่เสนออะไรไม่รู้เรื่องแต่ขอย้ำว่าตลอดระยะเวลารับราชการมามีเจตนาเพื่อประชาชนเพื่อความสุขพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งและเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้ใจเย็นและคิดทบทวนให้รอบคอบขอยืนยันว่าผมเคยแจ้งพี่ๆน้องๆชาวมหาดไทยทุกคนให้ทราบก่อนหน้านี้แล้วว่าผมเป็นคนพูดจาสไตล์ลูกทุ่งอาจจะมีการดุด่าลูกน้องเพื่อเร่งรัดงานเพื่อพี่น้องประชาชนแต่ในชีวิตรับราชการมา34ปีเศษแล้วผมไม่เคยด่าพี่น้องประชาชนแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสทำตัวเหมือนลูกหลานญาติมิตรเพราะผมตระหนักถึงฐานะข้าราชการผู้รับใช้ประชาชนผมทำความเข้าใจกับทุกคนมาหลายครั้งแล้วว่านิสัยผมเป็นเช่นนี้แต่น้ำใสใจจริงไม่ใช่ด่าลูกน้องเพราะเจ็บแค้นโกรธเคืองขอยืนยันครับกรณีดังกล่าวมีรายงานว่าที่ประชุมถึงสิ่งที่จะทำแต่เป็นการนำเรื่องที่เคยนำมาแจ้งในที่ประชุมแล้วหลายต่อหลายครั้งซึ่งประชุมเดือนละครั้งผมก็ต่อว่าไปว่านำเรื่องที่เคยนำเสนอมาแล้วหลายครั้งแถมยังไม่มีความคืบหน้าของงานที่เป็นรูปธรรมมาแจ้งเลยก็คุยกันในที่ประชุมถามมาตอบไป ตามสไตล์ของผมคนที่อยากให้ข้าราชการขับเคลื่อนงานให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนตอบไม่รู้เรื่องปลัดกระทรวงมหาดไทยชี้แจงต่อว่าแน่นอนผมเป็นผู้นำที่อาจจะไม่ดีในสายตาของใครหลายคนได้แต่รับรองไม่ได้มีเจตนาดูถูกเหยียดหยามใครๆผมมีจุดมุ่งหมายต้องการให้ทุกคนในมหาดไทยทุ่มเททำงานอย่างจริงจังเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อประเทศชาติโดยรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวและขอยืนยันว่าเป็นการประชุมภายในของผมและเพื่อนร่วมงานผมในฐานะคนชนบทโดยกำเนิดอาจจะชินกับการพูดเสียงดังและบางครั้งก็พูดจาดุผมต้องขอกราบอภัยทุกท่านที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่ต้องนึกถึงคำเตือนของภรรยาผมนึกถึงผู้ใหญ่ที่เคยตักเตือนแนะนำในเรื่องนี้กับผมหลายต่อหลายครั้งว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเลิกการด่าลูกน้องด้วยคำพูดที่สังคมกำลังตำหนิผมแม้ผมจะแก่แล้วใกล้เกษียณอายุราชการแล้วกราบขอบพระคุณขอบคุณทุกท่านที่ตำหนิติเตียนผมด้วยความหวังดีซึ่งรวมทั้งลูกสาวและภรรยาที่รักของผมด้วยไม่ใช่เฉพาะคนภายนอกขอเรียนยืนยันว่าผมมีแต่ความมุ่งมั่นเกินร้อยที่จะทำหน้าที่ของข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดีเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนให้หนักกว่าเดิมในปี 2566 ที่จะถึงนี้เพราะเวลาของการเป็นข้าราชการที่จะได้มาทำงานช่วยเหลือประเทศชาติประชาชนของผมเหลือน้อยลงใกล้เวลาเกษียณอายุราชการแล้วขออภัยทุกท่านกับคำพูดที่แย่ๆของผมในการประชุมอีกครั้งสรุปแล้วคำชี้แจงของปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นการอธิบายหรือชี้แจงไปด่าลูกน้องซ้ำให้สังคมฟังกันต่อไปกันแน่อ้างว่านิสัยใจคอดีกับชาวบ้านประชาชนพูดจาคล้ายนักการเมืองมากขึ้นแล้วและยืนยันว่าแค่ดุด่าไม่ได้ดูถูกสถาบันอะไรแต่ท่าทีในคลิปนั้นพอบอกว่ามหาวิทยาลัยสยามก็ออกใบหน้ายิ้มและหัวเราะบอกว่าว่าแล้วปฏิกิริยามารยาทส่อแววเติบใหญ่ในวงการราชการแล้วคงจะลืมวันแรกว่าอารมณ์การเป็นข้าราชการตัวเล็กๆน้อยๆคืออะไรชี้แจงไปชี้แจงมาก็เห็นแต่คำพูดที่พยายามอธิบายว่าตัวเองมีนิสัยใจคออย่างไรให้สังคมเข้าใจตกลงแล้วในโอกาสหน้าจะปรับตัวหรือต้องการให้คนฟังปรับความเข้าใจในตัวท่านปลัดกันแน่เนี่ยนะครับนี่คือสุทธิพงษ์ผู้ที่ได้รับตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยในยุคที่พลเอกประยุทธ์ครองอำนาจการเป็นรัฐบาลเด็กใครพวกใครนิสัยคล้ายกับใครอ้างปากดุแต่ใจรักพี่น้องประชาชนเหมือนกันเป๊ะๆสืบจากข่าวรายงาน